ตอนนี้กำลังจัดพิธี หล่อปู่
ไปไหน
ยมพญายมมาราช
หัวหมู ขอเหล้าอาจารย์มา9 ขวด
จัดผลไม้ หลายอย่างนะครับ
ดูให้มันสวยงามอ่ะ ไม่วางเป็นหวานเย็นไม่เอา
อยู่ที่ ราชบุรีสำนัก ของอาจารย์ขุนทวี ศรีสยามนะครับ ท่านใดที่อยากมาทำบุญด้วยก็
น้ำใหญ่แอน น้ำใหญ่ไม่ต้องเอาน้ำแพ็คเรา
มาได้นะครับ
เอาน้ำวนเรามาก็ได้ อยากพูดมีอยู่แล้ว ข้างล่างครับ
หล่อปู่ด้วยทองนะครับ
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
วันนี้มีคอนเสิร์ตด้วยนะครับวันนี้ ลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องทุกคน ที่เข้ามา ชมคลิปผมแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับท่านใดที่ได้กดติดตามผมก็ขอให้กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อการกำลังใจนะครับเพื่อจะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ผมก็จะได้ กลับบ้านในพรุ่งนี้นะครับ
ไม่มันมีอะไรที่เรียงแล้วมันโอเคกันนี้ไหมเนี่ย ไว้ตรงเนี้ย จะไว้หัวหมู
เรียงให้เป็นแถว ถาดหมดแล้วใช่ไหม ไม่ไอ้กิ้งไม่ใส่ถาด เออไม่ใส่ถาด
ไม่ถาดสังกะสีอะถาดใหญ่เราเหลืออีกประมาณ 6-7 ใบนะ
สีแยกสีแล้วเรียงเป็นแถวนะ
พี่โจ ถาดสังกะสีอะ เราเหลือประมาณ 6-7 ใบนะ
จะให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
ใช้ทำอะไรอะ
พญายมนะครับปู่พญายม
หัวเมี่ยง น้ำซ้ายขวา
พญายมราชนะครับ
มึงเทออกมาสิกิ้งแล้วก็แยกสี
เนี่ยเดี๋ยวก็พี่ก็แยกกันดิ
มึงก็เอาถาดขนมออกยุ้ย ดูเขาด้วยว่าเขาเรียงยังไงยุ้ย
มีสีด้วยส้มแดงส้ม สองชั้น
เดี๋ยวผมขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ